จบไปแล้วนะครับสำหรับทริป น้ำตกรูปหัวใจแล้วก็ ยอดดอยมะม่วงสามหมื่นอันนี้อุปกรณ์ที่ผมนำไปมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง แกะเลย อันนี้เป็นพลาสติกซื้อมาจาก Shopee ยังไม่ได้ล้าง นี่คือ กาวชีส น้ำหนักเบาแน่นอนแล้วก็ถูกไม่น่าเกินร้อย ต่อไปนะฮะดูด้านข้าง อันนี้เป็นเก้าอี้ มินิน็อกน้ำหนักเบา สองตัว อีกอันหนึ่ง ตัวนี้ ก็จะเป็นโพของเลกิ ก็ หลักๆคือไปใช้ร่วมกับเต็นท์ในการกางเต็นท์แล้วก็ ใช้เวลาเดินลงเพราะว่ากางเต็นท์เสร็จแล้วเนี่ยไม่มี สำหรับในการเดินมันควรจะเอาไปสองอันคือกางเต็นท์หนึ่งอันแล้วก็เดินไปที่หนึ่งอีกหนึ่งอัน อันนี้เป็น แผ่นรองนั่ง จริงๆคือจะใช้พวกตัวนี้ กระเป๋า อันนี้เป็นกระเป๋า Sea to Summit คือเหมือนกับว่าเป็น support ด้านหลังอีกทีตัวนี้นะ Sea to Summit ก็ จะเป็นกระเป๋าพกพาระหว่าง เดินไปที่ น้ำตกกับยอดมะม่วง สามหมื่น มันจะเป็นเสื้อผ้าเก่า เสื้อผ้า หมวก กางเกง ก็ ตัว ประมาณนี้พับเก็บ ก็ได้นะแต่ว่า ไม่แนะนำ ข้อสังเกตมันคือมันค่อนข้างบาง เวลาและนี่คือโดนเกี่ยวก็เป็นรอยแล้ว แล้วก็เนี่ยแบกหลายทีนะ ก็มีเปื่อยเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยไม่เหมาะสำหรับการแบกอุปกรณ์คือนี้เอาไปแบกกล้องหลายกิโล ไม่ work ใช้พวก ผ้าเบาๆได้ เอ่อ เหมาะสำหรับเซเว่นมากกว่า <laughs> อันนี้ไม่ควรเอาไปที่ขัดใส่ ด้านนอกก็จะเป็น อันนี้ชุดยา ก็เต็มไปหมดแล้วนะ แล้วก็ หน้ากาก ยาแก้ปวดท้องพลาสเตอร์เบตาดีน เป็นข้อเรื่องที่ดีที่ไม่ได้ใช้เลย อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์พวกอาบน้ำ แปรงสีฟันยาสีฟัน แต่รอบนี้ ไม่ได้อ่านสติกเกอร์ข้างซองคือมีแต่ยาสีฟันตอนแรกนึกว่าเป็นครีมอาบน้ำที่ไหนได้ ครีมกันแดด <laughs> ต้องไปหายืมเพื่อนหน้างานเอา อันนี้เป็น เสื้อกันฝน ฝนตกเบาบางมาก ไม่ใส่ ใส่แล้วจะร้อน ไม่ได้ใช้ อันนี้ เอ้ยที่มะม่วงสามหมื่นอันนี้เป็นหมวกกันแมลง แมลงไม่มีเลย ดีมากเลย ไม่มีแมลงเลย มากวนใจ ไม่ได้ใช้แต่ติดไป อันนี้เข็มขัด เข็มขัด ไม่ต้องเอาไปก็ได้ อ่า อันนี้เป็นสมอสำหรับเต็นท์ อ่าหนึ่งสองสามสี่หกต้น มาดูข้างในกัน โชว์ แน่นอนชิ้นแรกต้องเป็นเต็นท์ เต็นท์เนี่ยถือว่าผ่านเลย สาม เอฟ ยู แอล ตัวเนี้ย น้ำหนักเบากางง่าย แล้วก็รับประกันกลางคืนฝนตก หรือว่ามีหมอก มีละอองเอาอยู่ อันนี้เป็น single wall ชั้นเดียว ก็ถือว่าดีครั้งต่อไปถ้าไปคนเดียวจะใช้ตัวนี้อีก น้ำหนักเบามาก อันนี้เป็นถุงกันน้ำ Sea Summit เอาไปเพราะว่าเปียกเน่า ข้างในก็จะเป็น เสื้อผ้าเน่าๆ ที่ต้องเอาไปซัก กินสุด เดี๋ยวไปซัก ชุดหม้อรอบนี้คือหม้อตัวเนี้ยเอาไปกินกาแฟ เอาไปกินข้าวด้วย หม้อใบเดียวเลย เป็นของสโนพีน้ำหนักเบา ดี แนะนำ ต้มน้ำก็เร็ว มีฝาปิดให้ด้วย ตรงนี้ อุปกรณ์ Electronics แล้วก็ผมก็ใส่เลนไปด้วย อันนี้เป็นเลน ยี่สิบสี่ ติด ซี พี แอล ผมไว้ข้างหลังแล้วกัน ห่อกางเกงกันกระแทก ทางนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ ของกล้องฟูจิ เอาไปสามก้อน ใช้สองก้อน power bank power bank นี้ สามหมื่น เหลือเต็มเต็มเอาไปก้อนเดียวเหลือๆ อ่ะอันนี้ผ้าอีกส่วนนึงผ้าที่ทมิอันนี้ผ้าเช็ดหน้า ด้านในก็จะห่อเลนเหมือนเดิม เลนที่ติดไปอีกตัวก็คือ ห้าห้าสองร้อย นี่ไปทำได้ใช้ อันนี้ก็เป็นทิชชู่ แท่นชาร์จ GoPro เสียดายไม่ได้ใช้เลย คือติดหน้าอกก็ได้นะ แต่ไม่ได้ใช้เพราะว่าหน้าอกอะติดกล้องไว้ไง รอบหน้า ห้าหมื่น อันนี้ดีดี ติดไว้ได้ใช้กินไปสองวันสองเม็ด เป็นเกลือแร่ แนะนำติดตัวไว้ เพราะว่าถ้าเราเดินทางเนี่ยปกติเราเสียเหงื่อนะเกลือแร่ก็ออกไปด้วย ตัวนี้ช่วยได้ ไอ้แต่มีน้องทีมงาน แนะนำมาว่า ติดเป็นพวกชาลิปตันแบบผงอะเบากว่าชงง่ายแล้วก็หวาน หวานฟอกไต <laughs> อันนี้ไม่ได้ใช้ เพราะว่า เอาไว้โหลดพวกจาก iPhone นะนะ แต่ว่ากล้อง ของ iPhone ถ่ายวิดีโอ footage น้อย ไม่ได้ใช้ ติดไว้ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้เพราะว่า ครัวเขามหาเทพ อาหารสุดๆ อร่อยไม่ได้ใช้เลย นี่ก็เป็นหัวเตา ไม่ได้ใช้เหมือนกัน อันนี้เป็น ที่ครอบอาบน้ำ ไม่ได้ใช้ ตัวนี้จริงๆเอาไว้ตอนแบบฝนตก เอาไว้ครอบกล้อง ครอบเลน เวลาฝนตกหรือว่าถ่ายน้ำตก แต่หลังจากรอบเนี้ย น้ำเบามาก ฝนก็ไม่ตก ทั้งที่พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกไม่ตก ปิดไปไม่ได้ใช้ เอาไว้รอบหน้า ก็เป็น ตัวชาร์จ GoPro ไม่ได้ใช้ ตัวซิปราคาถูก ดีเสียด้วยแหละ ไปมาดูหน่อย ว่ามีอะไรอีก รองเท้าอัลต้าใช้เน่ามาก กลิ่นหึงนะ อีกข้างหนึ่งเน่าเหมือนกัน อัลต้าเนี่ย พื้นดิน พื้นหญ้า สู้ได้ พอเจอพื้นหินน้ำตกนั่นแหละโอ้โห ลื่นเยอะมาก ต้องใช้ความระมัดระวังสูง ถึงยังไงแล้วแต่เนี่ย ผมลื่นประมาณ สามสี่ รอบ ใช้แล้วต้องระวัง ตัวนี้ฉีดก้น ได้ใช้ <laughs> เพราะว่าเข้าป่า ครั้งหนึ่ง ระหว่างทาง คือตัวเนี้ยบีบนี้แล้วล้างก้น แล้วก็ใช้ทิชชู่เช็ดก้น ดีดี บางครั้งห้องน้ำอ่ะ ที่นู่นเนี่ย น้ำไม่ไหล แล้วก็น้ำไม่ไหล แล้วก็ไปทำอะไรไว้ แล้วก็ไม่ได้เก็บ <laughs> ให้ที่เรียบร้อย เราไม่ควร ไม่ควรเข้าป่าล้างก้นด้วยนี่สะดวกที่สุด อันนี้เป็นถุงย่อย กระเป๋าย่อย กระเป๋าย่อยก็ เก็บ อ่า อันนี้แนะนำเลย ปั๊มลม เป็นไฟเต็นท์ แล้วก็เป็น power bank ได้ด้วย ไฟ ปั๊ม แล้วก็ power bank ดีมาก อันนี้ก็ไฟ สองร้อยห้าสิบบาท แต่ว่า โอ้โห แรงระดับพระเจ้าอ่ะ ดู ดู สุดยอด ซื้อไว้นะ สองร้อยสิบ สายชาร์จ ฟิลเตอร์ หมายมั่นปั้นมือมาก จะไปลากเมฆยอดมะม่วงสามหมื่น แต่ว่าพอไปถึงเนี่ย แดดล้วนๆเลย แดดแรงมาก เมฆไม่มีไม่ได้ลาก แต่ว่าได้ใช้กับ ถ่ายหกผู้พิชิต เพราะว่าแสงแรงมาก เอาฟิลเตอร์มีเดีย คัดเมฆไว้ ช่วยได้ ได้ใช้ <laughs> ถึงจะไม่ได้ใช้ต้องติดตัวไป ฟิลเตอร์ขาดไม่ได้ ครีมกันแดด ได้ใช้ดีด้วย โลออน รอบหน้านะ ไม่ต้องเอาไป สุดท้ายแล้วอ่ะ กลิ่นพวกเราไม่ได้ต่างกัน คือมันเอาไม่อยู่หรอก มันไม่ได้เหม็นที่ใต้วงแขน มันเหม็นทั่วตัว และพวกเราทุกคนก็กลิ่นเหม็นเหมือนกัน ไม่ต้องเอาไปรอบหน้า กลิ่นเราไม่ต่างกัน สายชาร์จ ก็สายชาร์จ iPhone ตัวนี้ดี เพราะว่าแปลงได้หลายหัว ติดไป อันนี้ได้ใช้ นี่ได้ใช้บนรถตู้ด้วย หูฟัง ไม่ได้ใช้ เพราะว่ากะถนอมไฟที่ของ iPhone เนี่ยมันต้องใช้บลูทูธ แต่ว่ารอบหน้าน่าจะใช้เพราะว่า power bank เหลือเยอะๆ อีกอย่างนึงก็คือ อที่นู่นนะหมายถึง base camp ของจะไปน้ำตกที่เปโรซูแล้วก็ยอดมะม่วงสามหมื่นนะมีเฉพาะเครือข่ายของ เอ ไอ เอส ไม่มี True ไม่มี ดี แท็ก ก็เลยออนไลน์หรือว่า สามจี สี่จี ไม่ได้ใช้ก็เลยไม่ได้ใช้หูฟัง รอบหน้าถ้าจะไปอ่ะโหลดหนังโหลดเพลงเก็บไว้ฟังได้ ไม่ได้ใช้ อันนี้แผ่นรองนอน ซี ทู Summit ได้เบานะ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยตัวมันเองค่อนข้างลื่น เพราะเวลาไปนอนเนี่ยเราเราเลือกที่ไม่ได้ ที่มันเอียงนิดนึง พอตื่นเช้ามาสังเกตได้ว่าปลายขาชนเต็นท์ตลอด ก็คือพอแก้ขัดได้น้ำหนักเบาแต่ถ้าเทียบกับพวก Thermarest ยังสู้ไม่ได้ ตามความรู้สึกผมนะ ช้อน ช้อนได้ใช้อันนี้ ดี คุ้มเพราะว่าเราใช้ กระป๋องที่มันมีความลึกนั้นเราจะใช้ช้อนยาวนิดนึงในการตักแล้วก็เป็นส้อมด้วย ได้ใช้ ดีทีเดียวแหละ อันนี้ ราวตากผ้าได้ใช้ ความพิเศษของมันคือมันไม่ต้องผูกเชือก ไม่ต้องผูกเชือกเพราะมี นี่เอา ที่หนีบไม้ผ้าไปด้วย ใช้ตัวนี้ เป็นตัวล็อก ไม่ต้องผูกเชือกดีติดไว้ ได้ใช้ตากผ้า ทั้งสามวัน ครั้งนี้ นี่ ขาตั้งกล้อง พี ดีไซน์ ได้ใช้แน่นอน เอากล้องไปแต่ไม่ได้เอาเพจไป โชคดีที่เกมมีเพจสองแผ่นเลยยืมเกม ขอบใจนะเกม อย่างนั้นแย่แน่ได้ใช้แล้วก็ใช้ตลอดอะแบกเลย แบกไป ถึงบางจังหวะนะ ไม่มีที่วางสามขา วางขาเดียวก็ช่วยได้ อันนี้โอ้โหเนี่ยดีมากเลยอะ กองให้ดีมากโฟแรง แล้วก็บีบไม่ต้องใช้แรงเยอะ ขึ้นเขาเนี่ยไปหาน้ำ ข้างหน้าได้ไม่ต้องแบกไปเอ้ยไม่ได้ ได้ใช้ แล้วก็คงจะใช้กันอีกนาน ดีแนะนำ เอ่อ Sawyer Squid เอาตัวใหญ่เลยนะ ทิชชู่เช็ดเลนได้ใช้ ติดไปได้ใช้แน่นอน ไฟฉายได้ใช้ อันนี้ผ้าเช็ดตัว Sea to Summit ดีนะน้ำหนักเบา ได้ใช้นี่ขนาดอยู่ในกระเป๋าเนี่ยยังไม่ค่อยมีกลิ่นเลย เสื้อผ้าละ นี่ หมอน Sea to Summit ได้ใช้ทุกวันแหละ หมอน คือ ถ้า Sea to Summit เองมันเป่าเนี่ยมันจะไม่มีความเป็นผ้า ใช้ตัวนี้เสริมอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างล่างเนี่ย ดีชอบ ได้ใช้ อันนี้ก็จะเป็นถุงนอนของ นอร์ดิส ดี ใช้ตลอดแต่ที่ไปอากาศมันไม่หนาวอ่ะ หนักไปในทางผ้าห่มไม่ได้ใช้เป็นถุงนอน ก็มีนี่ เสื้อผ้า ใส่ครบ เสื้อผ้าเนี่ยผมจะห่อไว้ใน ตัวถุงนอน เหตุผลหลักๆก็คือ เวลายัดเข้าเป้เนี่ย ถ้าเราจัดถุงนอนเป็นรูปทรงกระบอกเนี่ย มันก็จะเสียพื้นที่ ถ้าจัดเสื้อผ้าเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นทรงอิสระประหยัดพื้นที่ไม่มีช่องว่าง หมดละก็เป็นเป้ อ่ะนี่แผ่น รองนอนชั้นนึง กัน อะไรมา บาดแผ่นรองนอนของเรา ตัวนี้ก็โอเคน้ำหนักเบาดีถูกดีแล้วก็สุดท้ายเป็นเป้ของเรานี่เอง เป้เนี่ยความรู้สึกผมนะ ถือว่าไม่ผ่าน เพราะว่า ระยะทางแค่กิโลเดียวเดินเนี่ย เฉลี่ยน้ำหนักไม่ค่อยดีแล้วก็ ใช้เงี้ยรอบในครั้งแรกอะตัวเนี้ยดึงขาดไปแล้ว ไม่แนะนำเป้ตัวนี้ไม่แนะนำแล้วผมก็คงจะไม่ใช้มันอีกเลย งานไม่ค่อยเรียบร้อย ส่วนนี้นี่ แนะนำเลยนะกันยุงกันทากชะงัก ดีผมใช้เกือบหมดอ่ะ อย่างนี้นะ อ่ะครีมกันแดดนี่ก็ดี ได้ใช้ ก็เดินตากแดดตลอด ก็ผมจะติดแต่สองอันนะ โอเค ก็สำหรับทริปนี้ก็สนุกดีนะ รีวิวอุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมมีเนี่ยใช้จริง แล้วก็ พังจริง ส่วนใหญ่ที่มีปัญหาก็คือจะเป็นเป้เนี่ยแหละรู้สึกว่า เอ่อ ไม่แนะนำ ข้อสังเกตก็คือเป้ตัวเนี้ย มันไม่มี support มัน support ด้วยโครงตัวเนี้ยซึ่งโครงตัวเนี้ย แผ่นโฟมเนี่ยมันไม่ได้แข็งแรง เวลาเราแบกแบกไปนะน้ำหนักจะไม่อยู่ที่สะโพก มันจะลงต่ำแล้วเราจะไปปวดไหล่แทน แต่ถ้าเป็นไปได้ก็คือ เราหาตัวอื่นโอเค โดยรวมแล้วก็มีความสุข กับทริปนี้ แล้วเรา คงได้ เดินทางกันใหม่ บ๊ายบาย